ลงมาเลยได้ไหม
เย้
แม่เล็ก
อ๋อนี่กว่าจะมาได้
นี่เรา
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญเลยค่ะ
เอาสวัสดีครับ
นี่ไปรับริทเดอะสตาร์มาเห็นป่ะเอารถไฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เนี่ยไปรับมาถึงบ้านเลย
เมื่อกี้ตอนเปิดรายการเราก็บอกคุณผู้ชมว่าจอยนี่ต้องติดธุระสำคัญแน่ๆถึงยังไม่มานั่นแหละฮะ
อ๋อฮะ ไม่ใช่เลยนินทามากกว่าแน่เลย
ต้อนรับน้องริทเดอะสตาร์กันเลยแล้วกันครับสวัสดีคร
เย
สวัสดีครั
้
บ
สวัสดีค่
บสวัสดีครับ
ถามริทหน่อยดีกว่าว่าเคยมีโอกาสมาที่จังหวัดกาญจนบุรีมั้งปะ
ะ
เคยมาครับแต่ว่าตอนนั้นมาทำงานอย่างเดียวไม่ได้มาเที่ยวครับใช่
แล้วมาที่จุดนี้ปะคะสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ไม่เคยเห็นเลยนี่เป็นครั้งแรกยังตกใจอยู่เลยที่เราเห็นพี่จอยตอนแรกใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
ฮะ
เล่าให้น้องนิกกับคุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ ว่าที่เราอยู่เนี่ยคือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายรถไฟมรณะค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นในสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ที่ทหารชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเกณฑ์เชลยศึกมาสร้างรถไฟเส้นนี้เพื่อจะข้ามไปพม่าค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะครับทางรถไฟเส้นนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่คนทั้งโลกเนี่ยต้องแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเพราะว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าน้องริทเดอะสตาร์มาเปรี้ยวปากทั้งทีเนี่ยอย่างที่บอกก็คือสะพานเส้นนี้เนี่ยนะครับทอดยาวไปถึงชายแดนพม่าเลย
อืม
ครับ
ผมก็เลยอยากจะพาน้องริทเนี่ยไปเที่ยวกันถึงกรุงหงสาวดีเลย
โอ้โหไกลไป
โห
อ้าวนี่พูดไปเล่นไป
ร้องให้ถึงบ่ายสาม
นี่จะบอกแบบนี้ว่าที่กาญจนบุรีเนี่ยถ้ามาเมืองกาญเมืองเดียวเนี่ยนะจะได้ไปทั้งกรุงหงสาวดีกรุงอังวะพร้อมเมสตูดิโอไงโรงถ่าย
อ๋อ
ตำนานสมเด็จ
พระนเรศวร
พระนเรศวรนี่เลยเดี๋ยวเราจะพาน้องริทไปเที่ยวกัน
เฮ้ยจริงเหรอเราไปเที่ยวได้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพาน้องริทกับพี่แดงวงโฮปไปเที่ยวเลย นี่แต่งตัวอย่างกับพี่แดงวงโฮป
วันนี้พี่แดงอยากมาให้กำลังใจทุกคน
อันนี้ครับเราจะกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
เรากำลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
ก็ไปร้านครัวลุงรัตไง
อ๋อนี่ไงเรากำลังจะไปร้านครัวลุงรัตไงที่เขาอยู่ตรงอำเภอท่าม่วง แล้วร้านเขาเนี่ยนะเป็นร้านอาหารป่าซึ่งใครไปใครมาก็ต้องกินนะเพราะว่าเมืองกาญเนี่ยโอ้โหนอกจากอาหารป่าเนี่ยพวกปลาแม่น้ำเนี่ยเยอะ
ถูก
เดี๋ยวข่าวว่าชอบกินปลาเลยเห็นไหมพี่รู้ทุกอย่าง
โอ้โห
ขอให้มาถามเลย ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะว่าร้านลุงรัตเนี่ยเขาเป็นร้านในสไตล์แบบเปิดเผยมากเพราะว่าครัวเขาเนี่ยเขาจะโล่งๆเลยส่วนประวัติความเป็นมาของเขาเนี่ย จอยน่าจะทราบดีฮะ
อาจจะเด็กไม่ทราบใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
สำหรับร้านครัวลุงรัตค่ะน้องฤทธิ์ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะคะเป็นร้านเล็กๆแค่ห้องเดียวนะมีแค่ 5-6 โต๊ะแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยขายดีเขาก็ขยายจนตอนนี้รู้สึกใหญ่โตมากถ้าอย่างนั้นบอกทางคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะสำหรับร้านครัวลุงรัตนะคะคุณผู้ชมใช้เส้นทางมาทางอำเภอท่าม่วงก็จะผ่านโรงงานวุ้นเส้นท่าเรือแล้วก็กลับรถมาก็จะเจอร้านเลยค่ะทำไมอ่ะ
ดูจากชุดใจเหมือนพวกนักข่าวภูมิภาคมาทำข่าวน้ำท่วม
ว่าตัวเองก็เหมือนกันแหละ
ตอนเปิดรายการที่สะพานเนี่ยตอนแรกนึกว่าพี่แดงวงโฮป
ไม่นะแต่ว่าพอดี
มา featuring กับริทเดอะสตาร์ อย่างที่บอกเมืองกาญจน์ในแหล่งปลาดี
ค่ะ
ปลาเขาทอดกระเทียมแล้วก็มาทอดกระเทียมทอดกรอบเลยนะแล้วก็มีโรยกระเทียมเนี่ยน่ากินมาก
มาดูอีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้คือเป็นไหลบัวผัดกุ้ง
ครับ
คือไหลบัวเป็นคนละส่วนกับสายบัวนะคนจะคิดอะยิ้มอะไรเล่า
ฮะ
ไหลบัวเนี่ยมันจะเป็นอ่อน
อ๋อนี่มันเคล็ดลับเสียงดีของพี่แดงวงโฮปนี่เอง
กว่าสายบัว
ต้องกินไหลบัว
กินไหลบัวฮะ
นั่นแหละ แล้วก็ผัดกับกุ้งนะคะอันนี้ก็จะมีความแบบว่าอ่อนกำลังดี
ฮะ
แล้วก็อันนี้นะคะ แกงป่าไก่บ้าน ต้องบอกว่ามาเมืองกาญจน์อะไม่ทานแกงป่าถือว่ามาไม่ถึงนะน้องริทเดี๋ยวก่อนทานยังไม่ถามริทเลยอะว่าปกติริทเขาทานอาหารแนวไหน
เออใช่คุณชอบกิน
อ๋อ
ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ก็ปกติก็อย่างนี้เลยใช่เลยครับไม่กินผัก
น้องริทไม่ค่อยทานผักใช่ไหมคะถ้างั้นชิมไหลบัวหน่อยดีกว่า
ครับ
อ้าวเฮ้ย ก็เขาบอกว่าเขาไม่กินผักเนี่ยเล่า
ไม่ใช่ก็ลองให้เขาชิมดูไหลบัวไม่ใช่ผักหรอก
พี่แดง
ชิม
พี่แดงนี่
พี่แดงอุตส่าห์ตักให้นะครับ
พี่แดงวงโฮมนี่
ไหลบัวอร่อยมากเนาะคือรสชาติมันแบบนิ่มๆกำลังดีแล้วเขาผัดกลมกล่อมดีอะ
ว่าบรรดาปลาที่เป็นปลาแม่น้ำแท้ๆเช่นปลาเขาเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่พิเศษ
อร่อยอร่อยเขาถึงเครื่องแกงอะ
พาน้องฤทธิ์เนี่ยมาเลี้ยงเนี่ยต้องถามเขาหน่อยว่าในแต่ละเมนูเนี่ยถ้าเกิดจะให้ฤทธิ์ยกเป็นเมนูเปรี้ยวปากหรือเมนูที่ชอบเนี่ยฤทธิ์เลือกเมนูไหนฮะ
ขอเลือกอันนี้ครับ นี่
ไหลบัวผัดกุ้ง
ไหลบัวใช่ครับ
เอาทำไมฮะคุณไม่คนไม่ชอบกินผักเนี่ย
ใช่เพราะไม่ชอบกินผักแล้วก็นี่คือเป็นการ ได้กินไหลบัวครั้งแรกมันทำให้คนที่แบบไม่ชอบกินผักกินแล้วรู้สึกอร่อยได้ใช่ครับ
เอาละค่ะอยากให้คุณผู้ชมมาชิมเมนูโปรดของน้องริทบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะมาได้เลยค่ะ ที่ครัวลุงรัตเขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นเมืองรสจัดจ้านเลยนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 026462678 ค่ะสองสายแรกจะได้ gift voucher มูลค่า 500 บาทมาทานที่นี่ฟรีเลยนะคะและ 5 สายถัดไปค่ะ จะได้เป็นสมาชิกหนังสือ Gourmet and Cuisine ฟรี 1 ปีเต็มค่ะ มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างคะเน็ก
วันนี้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมาทานร้านครัวลุงรัตในวันนี้นะ รับเลยเมนูเปรี้ยวปากไปโต๊ะละ1ที่เลย
เฮ้ยลิศ
ครับ
เดี๋ยวก่อน นันเน็กหายไปไหนอะ
นั่นนี่หายไปไหนก็นี่ร้านผัดไทยซุนเฮงถูกที่แล้วนี่ครับ
เอาอย่างนี้นันเน็กหายไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราชิมกัน2คนก็ได้ว่าถ้าเกิดมาถึงที่นี่นะต้องมาชิมผัดไทยร้านนี้เลยค่ะเพราะว่าเขาเปิดมา70 กว่าปีแล้วนะเป็นร้านเก่าแก่มากถ้าเกิดมากาญจนบุรีต้องมาทานร้านนี้เลย
โอ้โหอ้าวแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากมาทานร้านนี้ต้องมายังไงครับ
ง่ายๆเลยนะคะ วิ่งมาตามทางอำเภอเมืองนะคะ จะไปน้ำตกเอราวัณร้านเนี่ยนะคะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึง3แยกไฟแดงลาดยาค่ะ อันนี้หาไม่ยากเข้าไปเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องรอเน็กหรอกปะ
กินเลยดีกว่าครับ ครับ
ร่วม on tour โดย น้ำดื่มสิงห์ มิตรผลแคลอรี่
นี่ไปเลยไม่มีนาเล็กก็ดีเหมือนกันเนาะได้ทานกันเยอะๆเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เอ้า
อะไรเนี่ยเป็นห่วงแทบแย่เลย
โอ้โห
คิดว่าหายไปไหนเนี่ยกำลังบ่นเลยว่าเป็นห่วง
แหมเป็นห่วงแนบแยบนี่ได้ยินอยู่กับหู ใครก็ไม่รู้พูดหน้าร้านนี่มีแน่นเองมันก็ทำกันสองคนได้
ก็น้องฤทธิ์ดิ
พอมีบุคคลที่สามขึ้นมาเท่านั้นแหละเก่งขึ้นมาเลย
ให้ริทนั่งก่อนดีกว่าอันนี้สั่งเผื่อแล้วเหรอ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง นี่สั่งเผื่อแล้ว
โอ้
ก็เมื่อกี้
อ๋อ
โห
เห็นยืนขโมยสูตรทอดมันลุงรัตอยู่ไม่อยากกวนก็เลยล่วงหน้ามาสั่งให้ก่อน
สั่งให้ก่อนแล้วกินก่อนด้วยนะ
ก็ชิมดู
เป็นไงบ้างอ่ะ
น่าทานมากเลยนะครับ
ของ rit เนี่ยเป็นผัดไทยไร้เส้น ของจอยนี่ว่าเป็นเส้นจานปกติ เป็นวุ้นเส้นผัดไทย
ผมมีทั้งแบบมีเส้นแบบไร้เส้นอย่างนี้
ใช่ฮะ บอกได้เลยว่ามันเข้าเนื้อแล้วรสชาติมันแบบกลมกล่อมมาก นี่กินกันซะไม่มีเวลาคุยเลยแล้วเนี่ยถาม rit อย่างนี้ดีกว่าว่าย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นตอนตัดสินใจเข้าไปประกวดเดอะสตาร์เนี่ย
อืม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจฮะที่ทำให้คุณเข้าไปประกวดในเวทีนี้
ตามจริงนี่ก็ชอบดูรายการ The Star อยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ครับแล้วก็คือ ตอนเด็กๆเนี่ยฝันว่าอยากจะเป็นดารานักร้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วคุณประทับใจอะไรบ้างฮะ
ประทับใจคือ อันนี้ต้องพูดเป็นจริงๆเลยคือประทับใจในตัวเพื่อนคือฟังดูอาจจะดูแบบ fake ดูแบบโกหกโกหกแบบออกทีวีอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
ฮะ
ตามจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
คือมันจะมีความผูกพันกันมากใช่ไหม
ใช่ใช่คืออยากจะบอกว่าแค่ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน ที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
มันผูกพันกันเหมือนกับเหมือนเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมเหมือนเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะอะเนาะ
ใช่
ผมได้ยินมาว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจเข้าร่วมประกวดเดอะสตาร์เนี่ยคุณวางแผนว่าจะเรียนด้านเรียนแพทย์
ใช่ตอนที่ประกวดนั้นคือก็ยังเรียนแพทย์อยู่
อ๋อฮะ
แล้วเราก็
อ๋อ
เข้ามาประกวดตรงนี้คือไม่ได้ก็เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะติดมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
ฮะ
คือตอนนี้เราไม่ได้ทิ้งแต่เรา drop เรียนไว้เพื่อที่จะมาทำตรงนี้ก่อนเอาโอกาสตรงนี้ก่อน
อ่า แต่ในโอกาสข้างหน้าต้องมีคุณหมอรินแน่นอนใช่ไหม
ครับ
แน่นอนครับ
เออชื่นใจ
เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย พอเสร็จจากงานบันเทิงเนี่ยไปเป็นหมอเนี่ย
เออ
จอยนี่ก็จะต้องแก่ตัวแล้วก็ต้องการการรักษา
ใช่ใช่แต่ว่ามันเล็กอะคงตายก่อนน่ะคงรักษาไม่ทันน่ะ
ผม ไม่ต้องการรักษาผมแค่
อ๋อเหรอ
ว่างไปงานศพก็พอจะบ้าเลย
เป็นยังไงบ้างคะน้องริทผัดไทยอร่อยถูกใจไหมอะ
ครับ อร่อยมากครับนี่คือเกลี้ยงเลย
อ่า
<laughs> ก็คือรู้สึกว่าชีวิตนี้เนี่ยลิไม่เคยกินอะไรมาเยอะแยะมากมายหลายอย่าง
จริงเหรอ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้กินแบบไม่มีเส้น
นะถ้าอย่างนั้นนะคะดื่มน้ำสะอาดสะอาดก่อนดีกว่าจะได้สดชื่นนะคะ
นั่นเองครับพี่จอยครับเรามาการเนี่ยเราทำไมต้องไปพร้อมมิสตูดิโออ่ะทำไมเราไม่ไปแบบว่าล่องแก่งอะไรเงี้ยภูเขาอะไรเงี้ยครับ
ก็คือปกติคนที่เขามาเที่ยวเมืองกาญเขาจะไปอย่างที่พี่พูดไงแต่ว่าตอนนี้นะคะเมืองกาญเขามีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือพอมิสตูดิโอที่ต้องบอกว่าฮอตมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำตำนานพระนเรศวรถึง3ภาคด้วยกันเลย
และที่สำคัญเนี่ยนะสตูดิโอพร้อมมิตรเนี่ยนอกจากจะเป็นที่ถ่ายภาพยนตร์แล้วปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าเป็นสตูดิโอที่ใช้เวลาก่อสร้างถึง4 ปีเลยนะ บนพื้นที่กว่า 2,000 ไร่
ร่วม on tour โดยมิตซูบิชิไทรทัน
ถามริทดีกว่าถึงเรื่องการท่องเที่ยวบ้างค่ะว่าปกติเราชอบเที่ยวสไตล์ไหน
ชอบเที่ยวถ้าเกิดเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยจะชอบทะเลครับ
ค่ะ
ใช่
ทะเลที่ไหนบ้างที่ชอบ
ก็เคยไปมาหลายที่มีแบบของพัทยาบ้างหรือว่าเกาะเสม็ดเกาะสมุยแบบเกาะพีพีอะไรเงี้ยก็เคยไป
ลักษณะไอ้หนุ่มคนนี้น่าจะเชี่ยวชาญในการรบทางน้ำดู
เขาชอบเที่ยวทะเลเหรอ
เที่ยวทางทะเลแบบนี้นั้นไซแล้ว ข้ายังต้องการไพร่พลอีกมากมายนะ
โอ้มากเลย
พี่จอยครับอันนี้เขาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสีหาสนบัลลังก์ค่ะซึ่งท่านมุ้ยเนี่ยให้จำลองมาจากพระราชวังมันดาเลย์ประเทศพม่าเลยเห็นไหมคะว่าก็จะเป็นศิลปะแบบพม่านะตกแต่งด้วยสีทองสวยงามมากๆเนาะ
แล้วก็จะบอกพวกเจ้าว่าที่นี่แหละที่พวกเจ้าจะได้มีโอกาสเป็นทหารรับใช้องค์พระนเรศ ตามข้ามาเลย
ยังไงอะ
มาเถอะ
อะไร โอ้ยสวยเนาะเห็นป้าที่อย่างภาคแรกดูอ่ะที่พี่ต้นจักริดเล่นอ่ะ
ใช่ที่นี่ก็ถ่ายฉากสำคัญเยอะมาก ฉากที่จำได้ฉากไก่เฉลย
อ๋อตีไก่ใช่ป่ะ
แล้วก็ฉากพิพากษา เจ้าฟ้าเมืองแกง
ก็
จะอยู่ในบริเวณแบบว่าสีหาสนบัลลังก์แล้วก็ด้านหน้าเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะเรานั่งดูหนังอยู่แล้วแต่ยังได้มาดูที่ถ่ายอ่ะ มาถึงจุดตรงนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยค่ะ กับเรือสำเภาจีนนะคะ ที่สร้างขึ้นสำหรับตำนานพระนเรศวรภาค 3 ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเรือสำเภาจีนลำนี้นะครับเป็นลำเดียวในโลกนะครับสามารถใช้งานได้จริง
คือสามารถแล่นได้
ใช่
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับในภาพยนตร์ไทยเนี่ยไม่เคยมีฉากรบทางนั้นที่สมจริงสมจังเลย สร้างเรือลำนี้ขึ้นมานะครับใช้เวลา 6 เดือน ใช้งบประมาณประมาณ 40 ล้านบาท เพื่อได้ภาพที่สวยงามสมจริงสมจังสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ <laughs> นี่ข้าเอง
ใครเหรอใคร
ราชธรรมนูญ นี่มณีจันทร์ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องบอกว่าที่นี่เขามีบริการให้แบบว่าใส่ชุดอะไรแบบนี้เหมือนในหนังด้วยนะ มีคนแต่งให้เสร็จสรรพเลย
แล้วท่านบุเรงนองก็มายืนกันพร้อมหน้าเลย
โอ้โห
ให้เจ้าเตรียมสำรับกับข้าวให้เรียบร้อย
ไม่ใช่คนใช้
เอา
ไม่ใช่คนใช้
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ช่วยหน่อยเขาจะผู้ชายเขาจะไปรบ เดี๋ยวเจ้าถึงเวลาของเจ้าไปอยู่ฝั่งนู้นเพราะเดี๋ยวข้าจะไปรบกับเจ้า
โอเคเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ครับ
อยากจะแนะนำให้พวกเจ้ามาเที่ยวกันมาก ๆ ที่พร้อมมิตรฟิล์มสตูดิโออยู่ในค่ายสุรศรีตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วิธีการมานั้นไม่ยากเลยจากร้านผัดไทยตุ้นเฮงเมื่อสักครู่ตรงมันนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ถามน้องริทดีกว่าค่ะว่ามากับเราในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับกินอาหารนะครับที่ไม่เคยกินนะครับแล้วก็แบบรสชาติอร่อยๆอีกด้วยนะครับแล้วก็ได้มาที่ที่คิดว่าแบบโหคงไม่มีโอกาสได้มาอย่างนี้
ไอผู้ใดที่อยากจะตามเส้นทางของข้านั้นให้เข้าไปในเว็บไซต์ของข้า www.priyapak.com แล้วก็มาตามข้าได้เลย
ถ้าคุณผู้ชมอยากมากินมาเที่ยวมาเปรี้ยวที่กาญจนบุรีนะคะ ยังไงแนะนำหนึ่งโรงแรมที่เราไปพักมาแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ชื่อเทวมันทรานะคะ เป็นสไตล์ colonial ค่ะ แล้วก็บริการเยี่ยมค่ะ
แล้ววันนี้ต้องขอบใจเจ้ามากที่มาเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้กับกองทัพของข้าไอ้ริทเดอะสตาร์
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้าต้องไปเตรียมไพร่พลเพื่อการศึกแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
เพลิน
ไม่มีใครห้ามข้าเลย
เพลินมากๆเลย
ข้าก็มันซะด้วย
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย